หลังจากเกิดข้อถกเถียงกรณีที่เซียนเลวีนักชกกุนขแมร์พ่ายน็อกให้กับแซมมี่บัญชาเมฆนักชกไทยในการแข่งขันกุนขแมร์ที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นายสเลจันทรรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กของตัวเองว่ากุนขแมร์โดนโกงและตั้งข้อสังเกตว่าไฟต์ดังกล่าวมีการชกห้ายกแต่คู่ก่อนหน้าชกกันสามยกและตั้งคำถามว่าผู้ตัดสินไปขวางในจังหวะที่เลวีจะเผด็จศึกนักชกไทย ทั้งๆที่การจัดการแข่งขันเกิดขึ้นที่เขมรและผู้ตัดสินเองก็เป็นชาวเขมร เอา ผิดคิวหรือเปล่า ทำไมไม่คุยกันเองให้ดีๆล่ะจ๊ะ โถโถโถน่าสงสารกรรมการเขมรแสนดีคนนั้น เขาทำหน้าที่ได้ดีแล้ว กลายเป็นว่าจบแข่งสงสัยโดนเขมรทัวร์ยับแน่ๆเลย แอดอยากจะบอกว่าก็สะใจดีนะที่เห็นแซมมี่บัญชาเมฆน็อกใส่เซียนเลวีน่ะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจกับการที่นักมวยไทยไปแข่งขันที่เขมร แข่งเขมรก็คือกุนขแมร์กางเกงมันก็บังคับให้ใส่กุนขแมร์ไม่ว่าฝ่ายไหนชนะเขมรมันก็จะบอกว่าชนะด้วยกุนขแมร์ไม่เห็นมีอะไรน่าดีใจตรงไหนเลย ยังแซดอยู่นะที่เห็นนักมวยไทยไปกุนขแมร์น่ะ เอาล่ะ อย่างน้อยแซมมี่ก็น็อกเขมรกลับมาได้ทำให้สะใจเล็กๆ <laughs> แต่ไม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 ่พอใจ ไปแข่งทำไมเนี่ย แต่ก็ดีแล้ว เห็นหน้าเทียโก้ปะละที่เป็นพี่เลี้ยงฝั่งนั้นน่ะ กุมขมับเลย แต่ก็ไม่สนับสนุนมวยไทยไปแข่งเขมรอยู่ดีแหละ โอ้ย แอร์จะเป็นไบโพล่าแล้วเนี่ยเสพข่าวเขมรมากเกินไป ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย ล่าสุดฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาปรามวงการมวย โดยการไฟล์ผ่านเสียงลงเฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการ ฮุนเซนบอกว่า อยากจะพูดถึงการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่เสียมเรียบนั้น แน่นอนว่าเรากำลังมีการแข่งขันซีเกม ดังนั้นไม่ควรมีการจัดแข่งอื่นขึ้นภายในประเทศ ควรจัดหลังจากที่ซีเกมจบแล้ว และถ้าการจัดแข่งแล้วมีข่าวเรื่องการโกงเกิดขึ้น อาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของซีเกม สิ่งที่สเลจันทรจัดแข่งขันมวยนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องตรึกตรองให้ดีว่าวันเวลานั้นเหมาะสมหรือไม่ รวมถึงกำหนดยกของการชกแต่ละคู่ว่าคู่ไหนควรจัดเพียงสามยก หรือคู่ไหนจัดชกห้ายก ที่สำคัญนั้นคือเราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะชี้ชัดว่าคู่ไหนสมควรชนะ เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ เนื่องจากการตัดสินต้องเน้นไปที่เรื่องคุณธรรมความถูกต้อง หากมีความผิดพลาดแม้แต่น้อยนิด จะส่งผลกระทบต่อไปถึงการจัดในครั้งถัดๆไป ถ้าเรื่องเหล่านี้รู้ไปทั่วทั้งประเทศกัมพูชา ผลตอบรับจะหนักหนากว่าเพียงแค่ผลแข่งขันในเวทีนั้น โดยสเลจันทรได้ตอบคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า น้อมรับฟังแนวทางดังกล่าวของฮุนเซนทันที อันแน่นี่เล่นบทบาทตำรวจดีตำรวจเลวอยู่ปะเนี่ย ฝ่ายหนึ่งซ้อมอีกฝ่ายหนึ่งปลอบ คนปลอบก็กำลังจะหาเสียงอยู่ ทำยังไงให้คนดูว่าเราคือคนยุติธรรมมีปัญญา ส่วนอีกฝ่ายก็อยู่สายบู๊ ใครขวางหน้าก็เก็บให้เรียบ เอาใจวัยรุ่นกำแพงเลือดร้อน แล้วที่ฮุนเซนบอกมาว่า อย่าเพิ่งดราม่าเรื่องโกงตอนนี้ เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะจับไตได้ แล้วจะเอาไปใช้ตอนแข่งซีเกมไม่ได้ไง เดี๋ยวมันซ้ำกัน คนรู้ทริคหมด มีอะไรค่อยมาโกงหลังซีเกมเด้อ คอยดูซีเกมนี้ละกัน ว่ารายงานการโกงของเขมรจะเยอะขนาดไหน เพอเพออาจติดชาร์ต Guinness World Record ตามหัวใจอังกอร์วัดไปด้วยก็เป็นได้นะ อย่าคิดว่าไทยไม่รู้นะ ว่าเขมรคิดอะไรอยู่นะ จบข่าววันนี้ Spicy News รายงาน